เช้านี้ลงให้เต็มเลยนะ กินเกลี้ยงสำหรับแกะนะ ไม่ค่อยไปเดินกินหญ้าเลยวันนี้สงสัยอิ่มกฐิน อิ่มกฐินก็จัด เราก็รอลุ้นแม่ท้องที่สี่ แม่ลายนะครับผม แม่กับปลาดุกผสมนะท้องที่สี่ นมลงเป็นปั้นนะครับ ที่มองเห็นนั่นแหละครับ ตอนแรกนึกว่าจะมาล้าหลังเขาแต่มาจะแซงคิวซะแล้วครับ จำวันออก ทับผิดช่วงไหนก็ไม่รู้นะ จะแซงคิวแล้ว โคนหางแดงแล้วครับ ท้องคลอดเริ่มแดงแล้ว ตึงๆแล้วไม่กี่วันนี้แหละ จะแซงแม่หัวน้ำตาลแล้ว แม่หัวน้ำตาลยังกินเฉยอยู่เลยนะ แต่ก็ตึงเหมือนกันแหละนะ ต้องรอลุ้นกันนะครับ ช่วงจังหวะนี้นู่นหัวน้ำตาลก็ หูกินแล้วก็โอกาสแฝดสูงเลยนะ ลงมากแล้วท้องสี่หมดเลยนะครับ มีหัวน้ำตาลในท้องสองท้องสามนะ อนาคตพ่อพันธุ์เลยเนี่ย ลายแฟนตาซีเลย อดัม ไปกับคอดับเบิลร้อยเรานะครับ ขนเริ่มถอดแล้วนะครับ ตัวใหญ่ไม่ใหญ่ก็เต็มจอนะครับ ถึงท้องสองครับผม เลือดสูงปี๊ด ตัวแรกตัวใหญ่มากนะครับนี่ตัวที่สอง นี่ท้องใกล้จะออกแล้ว
กินกันมายืน ขึ้นไม่ได้เลย
ฮะ
ไอ้สองตัวน่ะ เขากินกันไปยืนตรงบันได ขึ้นไม่ได้
หยิบ ขึ้นไม่ได้แล้ว
ปิดประตู ก็ให้ขึ้นทีเดียวเลย
ได้กินหญ้าแล้ววันนี้ดูแล้ว กระถินอิ่มกินกล้วยอิ่ม โอกาสแฝดสองมีสูงมากแม่เนี่ย